ได้อะไรวะ ได้อะไรลูก ได้ ยายตัวปลา โอ้ นี่เขาเรียกว่าปลาดุกทะเลครับ ปลามีหลัง ปลามีหลัง นะ น้องจับอะไรได้ เออ เดี๋ยวช่วยบังดิ้นหรอก ดูที่ปลาอะไร ปลามีหลัง หรือว่าปลาดุกทะเล ดิ้นกับบังนุ้ยกับน้องหน้า ไปจับปลา เออ จับไม่ได้ก็ไปยาก ไปยากไป เนี่ย นู่นรถไอเรือเล็ก เททำไม ไม่ต้องเท ได้แต่ลาวเหรอ ได้แต่ลาวเหรอ โอ้ ได้หลายตัวจังเลย เอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย ทอดเด้อ แต่ตัวเล็กจัง ปลาดุกทะเลนะครับ เด็กๆ จับมาได้ครับ ที่แหลมสมิหลานะครับ เก่งมาก ก็ได้กี่ตัว ได้หนึ่งตัว รวมเป็นสามตัว โอ้โห สามตัวเลย เอาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้นะ
เอาไปไหนเนี่ย <laughs> นี่มากับที่บ้าน นี่ ก็เด็กๆ ก็มาจับปลามีหลังครับ ได้สามตัวแล้ว สุดยอดจริงๆ เลย จับได้ไงวะ เก่งจริงไอ้บังนุ้ยนี่ บังดิ้น